เชิญท่านศิลินศิรินทรน,นะครับตามด้วยท่านนรบกเีย<ด>ท,ท่านประธาน,นสภาที่เคารพดิฉันศิรินทรรามสูตรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดน่านพักเพื่อไทยคะ่ะท่านประธานคะโควิด1 9นอกจากจะจู่โจมต่อร่างกายและชีวิตของผู้คนแล้วยังมีผลต่อสภาพจิตใจอย่างมากทำให้ความเครียดความกังวลหวาดระแวงความกลัวเพิ่มขึ้นยิ่ง ความกังวลความเครียดมากเท่าไหร่ภูมิต้านทานของผู้คนก็น้อยลงเท่านั้นนะคะนโยบายของรัฐบาลที่มีความเหลื่อมล้ังคนเข้าไม่ถึงสร้างความเครียดมากขึ้นค่ะการกลับมาของโควิดรอบสองนี้ทำให้ผู้คนสิ้นหวังความเชื่อมั่นทางการท่องเที่ยวลดลงค่ะสภาพของปางช้างค่ะช้าง เป็นสัตว์ประจำชาติของชาติไทยนะคะตลอดระยะเวลา10เดือนที่ผ่านมาช้างตัวโตค่ะ กินทุกวันกินจุค่ะแต่ผู้ประกอบการประกอบการปางช้างไม่มีรายได้นักท่องเที่ยวไม่มีนะคะเอาช้างไปขอค้ำประกันเงินกู้จากสถาบันการเงินที่ไหนก็ไม่มีใครรับค่ะนอกจากนั้นรถทัวร์รถบัสขนาดใหญ่นะคะจอะสนิทเลยไม่มีกรุ๊ปทัวร์ค่ะไม่มีการท่องเที่ยวผ่านทัวร์นะคะแต่รถต้องบำรุงรักษาค่ะต้องเติมน้ำมันต้องต่อทะเบียน เพื่อความหวังว่าสักวันหนึ่งจะได้เอาออกมาประกอบการธุรกิจค่ะแต่เอาไปขอค้ำประกันจากสถาบันการเงินหรือไปกู้ที่ไหนก็ไม่ได้เช่นกันค่ะขอภาพบนหน้าจอด้วยค่ะอันนี้เป็นข่าวประชาสัมพันธ์ของหอการค้านะคะให้ผู้ประกอบการลงทะเบียนเพื่อที่จะได้รับความช,วช่วยเหลือจากทางรัฐบาลค่ะแต่ข้อที่หนึ่งค่ะ ห้ามเป็น NPL ค่ะท่านประธานค่ะตลอดระยะเวลาสองปีที่ผ่านมาเศรษฐกิจเป็นเช่นไรโควิดมาสองรอบจะให้มีใครคะกี่รายคะที่รอดจากการเป็น NPL นะคะดิฉันก็อยากจะฝากไปถึงรัฐบาลนโยบายที่สร้างความเครียดให้กับประชาชนลดลงเถอะค่ะนะคะเพื่อให้ความอยู่รอดของพี่น้องประชาชนผู้ประกอบการต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ กับเชิ